ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้นะครับก็จะมา พาเพื่อนๆทำการ ไล่เช็ควงจรไฟชาร์จไฟแสงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในการ ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ ไล่ไฟนะครับไฟชาร์จไฟแสงนะครับคลิปแรกนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ ไล่เช็คไฟชาร์จไฟแสงแบบต่อโหลดนะครับแบบมีโหลดนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับมันจะมีการวัด วัดกระแสไฟแบบมีโหลดและไม่มีโหลดนะครับมีสองอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆก่อน ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมจะใช้ในส่วนของ อ่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับในการวัดไฟนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่า อ่า ถ้าเอามิเตอร์เข็มมาเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะดูดูแล้วงงนะครับ ครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการวัดไฟนะครับเราก็มารู้จักกับมัดข้าวต้มนะครับอย่างที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับที่มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า เปลี่ยนมัดไฟหรือว่าเปลี่ยนฟินคอยเปลี่ยนมัดข้าวต้มไปแล้วไฟหน้ายังไม่ออกเป็นเพราะอะไรนะครับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำการไล่ไฟนั่นแหละนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้เขาเรียกว่าฟินคอยมัดข้าวต้มนะครับ หรือว่ามัดไฟนะครับเพื่อนๆต้องรู้ต้องรู้ก่อนนะครับสีสายไฟพื้นฐาน นะครับสีสายไฟพื้นฐานนะครับเพื่อนๆอ่าขาวก็คือสายไฟชาร์จนะครับจะขึ้นกี่สายก็ตามนะครับจะเป็นไฟชาร์จนะครับเหลืองก็คือไฟหน้าหรือว่าไฟแสงสว่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับขาดช่วงไปนิดนึงนะครับทีนี้นะครับ อ่าไม่ว่านะครับรถ นะครับไม่ว่ารถรุ่นไหน นะครับอาจจะเป็นรถหัวฉีดนะครับถ้าไม่มีสายเหลืองขึ้นมานะครับ ในรถหัวฉีดส่วนมากจะเป็นสายขาว หนึ่งเส้นสองเส้นหรือสามเส้นนะครับ อาจจะไม่มีสายเหลืองนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็น นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าสายสีเหลืองไม่มีเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆไม่เห็นสายสีเหลืองไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาใช้ขดลวดชาร์จนะครับ ใช้ขดลวดชาร์จหรือว่าสายสีขาวแล้วไปแบ่งแยกกระแสไฟอีกทีหนึ่งที่แผ่นชาร์จนะครับเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆจะไปเห็นสายสีเหลืองอยู่ที่แผ่นชาร์จยิงไป อ่าออกจากแผ่นชาร์จไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับเพื่อนๆนะครับวันนั้นไม่ต้องตกใจแต่มีแน่นอนที่แผ่นชาร์จนะครับสายสีเหลืองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็อ่ามาทำการ นะครับวัดไฟนะครับเรารู้แล้วใช่ไหมว่าสายสีขาวกับสายสีเหลืองนะครับขาวก็คือไฟชาร์จเหลืองก็คือคอยแสงนะครับเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องวัดนะครับ วัดตรงนี้นะครับ ใต้ขั้วนะครับ มาหา ข้างบนขั้วนะครับ ว่าไอ้สายแต่ละเส้นเนี่ยมันต่อถึงกันไหม นะครับ วิธีวัดไฟนะครับ ก็วัด นะครับ วัดโอห์มนี่แหละ วัดความต้านทานอ่าวัดโอห์มให้มันมีเสียงดังนี่แหละนะครับ วัด หัวท้ายนะครับ จิ้มหัวท้ายนี่แหละนะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะครับ จิ้มหัวท้ายนะครับ สายไฟต่อถึงกันทุกสายไหม นะครับ ถ้าสายไฟต่อถึงกันทุกสายแล้วนะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทรถแล้วก็ทำการวัดไฟนะครับเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้สายลบนะครับ สายลบสายลบนะครับ สายลบผมจะเอาลงตัวถังเลยดีกว่า นะครับ อ่ะนะครับ อันดับแรกเลยมิเตอร์นะครับ ตั้งมันอย่างนี้นะครับ ตั้งไฟแจ็คนี้นะครับ อ่าสายลบนะครับ สายลบนี่เขาจะมีช่องให้เสียบสองสายนะครับ ถ้าคำว่าคอมนะครับ ก็คือใช้ในส่วนของการวัดโอห์มเนี่ยไอโซนสีเขียวทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับไอโซนสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าวัดไฟอ่า ไฟกระแสตรงไฟกระแสสลับก็คือโซนขาวข้างบนนะครับ เพื่อนๆใช้ช่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ สองร้อยโวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมไปทำการสตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วเราจะมาวัดไฟกันนะครับ ว่าไฟขึ้นเท่าไหร่กันแน่ นะครับ อ่า ครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงรถนะครับ อ่าเพราะว่าสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะวัดไฟสายสีขาวก่อนนะครับ สายสีขาวก็คือสายนี้นะครับ ขึ้นไหมเอ่ย ครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตทำการย้ายสายกาวสักนิดหนึ่งนะครับ สายกาวของ Honda จะเป็นสายสีเขียวนะครับ ถ้า Yamaha ก็จะเป็นสายสีดำนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า Suzuki ก็น่าจะขาวดำนะครับเพื่อนๆดำขาวนะครับ เป็นสายกาวนะครับเพื่อนๆส่วนสายคอยแสง สายคอยชาร์จก็นะครับสี อ่าเหลืองกับขาวเหมือนกันนะครับ จะขาวแถบอะไรก็แล้วแต่จะเหลืองแถบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าขึ้นจากข้างล่างก็กดชาร์จกับกดแสงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือวัดขาวกับเขียวนะครับ คู่กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือวัดไฟชาร์จนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราจะทำการเร่งเครื่องสักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่เป็นการรบกวนชาวบ้านนะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ ขึ้นไปก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับการวัดไฟแบบต่อโหลดนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับเพื่อนๆจะเห็นเมื่อกี้ขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นวัด เหลืองเหลืองคู่กันกับเขียวนะครับ ก็คือวัดคอยแสงนะครับเพื่อนๆดูซิว่าจะถึง สิบห้าไหม นะครับเพื่อนๆนี่นะครับสิบสี่กว่าๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สิบสี่ สิบห้า นะครับ อ่าก็คือสายไฟคอยแสงสว่างหรือว่าสายไฟหน้านะครับ สายสีเหลืองก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสิบห้านะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับจากการที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วก็วัดเมื่อกี้นะครับ สายสีขาว นะครับเร่งเครื่องนิดเดียวก็ขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์แล้วนะครับ เอ ซี นะครับเราตั้งไฟโดยปกติแล้วไฟจะขึ้นที่ เอ ซี ห้าสิบ นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้เราวัดแบบมีโหลดนะครับ แบบมีโหลดก็คือโหลดไฟไว้ไม่ให้ไฟเกินนะครับเพื่อนๆก็ นะครับจากการที่เราสตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่องนะครับ เราก็จะได้ค่าอยู่ที่ อ่ายี่สิบ กว่าๆนะครับสำหรับสายไฟชาร์จนะครับ วัดแบบติดโหลดนะครับ ในส่วนสายไฟแสงนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ สายไฟคอยแสงนะครับ สายสีเหลืองนะครับ ก็ขึ้นอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้วัดแบบติดโหลดนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราเช็คไฟตรงนี้แล้วนะครับ อ่าสายไฟแจ็คไฟที่ขึ้นจากมัดไฟนะครับ แจ็คนี้ที่ขึ้นจากมัดไฟนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราวัดตรงนี้มีไฟจริงครับ แต่ไฟไปถึงแผ่นชาร์จไหม เราต้องไปวัดหน้าแผ่นชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่าไฟไปถึงตรงโน้นไหม เอาเราย้ายกล้องไปฝั่งแผ่นชาร์จกันครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆเราก็อ่าย้ายกันมาที่อ่า หน้าแผ่นชาร์จแล้วกันนะครับ ก็เราก็จะมาวัด นะครับสายไฟนะครับไฟชาร์จกับไฟแสงมาถึงหน้าแผ่นชาร์จหรือเปล่านะครับ ก็ เป็น Honda ก็เขียว นะครับ เขียวเหลืองเขียวขาวนะครับ ก็สองสายนี้นะครับเพื่อนๆก็สตาร์ทเร่งเครื่องเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้เรามาดูสายสีเหลืองนะครับเพื่อนๆถ้าไฟเกิน นะครับสิบสอง สิบสามโวลต์ขึ้นไปก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเมื่อกี้ก็ได้สิบสามโวลต์นะครับเร่งเครื่องเต็มที่ไม่ได้ ทีนี้เรามาวัดเขียวกับขาวครับเพื่อนๆนะครับ เขียวกับขาวถ้ายี่สิบเกินนะครับ เกินยี่สิบขึ้นไปก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เราเร่งเครื่องแรงไม่ได้นะครับ เราอยู่กลางชุมชนนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าแค่นี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่านะครับ อ่าชุดมัดไฟของเราสร้างกระแสไฟขึ้นมาเพียงพอต่อความต้องการต่อการใช้งานหรือเปล่านะครับ สายไฟชาร์จกับสายไฟแสงครับเพื่อนๆลำดับต่อไปเราจะไปวัดไฟชาร์จที่แบตเตอรี่ดีซี
ครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ
นะครับเพื่อนๆ
หลังจากที่วัดขาว ขาวกับเหลืองไปแล้วเรามาวัดแดงครับ เรามาวัดแดง วัดแดงเราก็ต้องปรับปรับค่าไฟใหม่นะครับ อ่าเราจะวัดกระแสตรงนะครับ ทีนี้วัดกระแสตรงครับเพื่อนๆนี่นะครับ ไฟในแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆไฟในแบตเตอรี่นะครับนี่ นะครับ ไฟในแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่แค่นี้ตอนนี้ นะครับ ทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทแล้วก็วัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไฟชาร์จจะมาเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ในแบตเตอรี่มีอยู่ สิบสองจุดแปดสอง สิบสองจุดแปด นะครับ อ่า สิบสองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ วัดดูนะครับว่าไฟจะมาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไฟชาร์จนะครับ
ปัดโธ่พี่น้องครับ ไฟชาร์จจังไดว่าโอเวอร์กระดอกกระเดียเลยพี่น้องนะครับ มาถึง สิบเจ็ด โวลต์เลยทีเดียวนะครับ ไฟชาร์จนะครับ มาแห้งโพดพี่น้องครับ มาแห้งป่านนี้ มีโอกาสแบตบวมนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่มาถึง สิบเจ็ด สิบแปด โวลต์กันเลย อันนี้ขนาดยังไม่ได้เร่งจำคันเร่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเร่งแค่นิดเดียวยังมา สิบเจ็ด แล้วนะครับ อ่าสุดยอดแห่งการโอเวอร์ชาร์จเลยนะครับ จากการที่เราวัดหน้าแผ่นชาร์จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการวัด อ่า ที่ขั้วแบตเตอรี่กันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเผื่อมีความผิดพลาดนะครับ มิเตอร์ผมเสียหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ มันคือไปหลายแท้ไปตั้งสิบเจ็ดโวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ แบบนี้แบตบวมเป็นอึ่งเลยเด้พี่น้องนะครับพองตัวเป็นอึ่งเลยนะครับ ถ้ากรณีไฟชาร์จแรงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น รถที่เป็นวงจรไฟ ดี ซี นะครับ มีโอกาสกล่อง ซี ดี ไอ จะพังได้นะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดนี่แน่นอนครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์มีโอกาสเสียหายสูงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากระแสไฟป้อนเข้าเกินความเป็นจริงเกินความต้องการของตัวรถนะครับโอเวอร์นะครับเพื่อนๆแหมขนาดเร่งนิดเดียวนะครับ พี่น้องนะครับ ไปซะสิบหก สิบเจ็ดแล้วครับพี่น้องนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่าเร่งนิดเดียวไป สิบหก สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ถือว่าแผ่นชาร์จแผ่นนี้โอเวอร์ชาร์จเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต้องทำการแก้ไขโดยด่วนนะครับครับ
ครับเพื่อนๆก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เพื่อนๆเราวัด เราวัดไฟไฟสายสีแดงนะครับ สายสีแดงนี้จะเป็นไฟที่ส่งออกจากแผ่นชาร์จนะครับส่งออกจากแผ่นชาร์จไปที่แบตเตอรี่นะครับ ไปที่ สวิตช์กุญแจด้วยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับตอนเราวัดนะครับ ไฟในแบตเตอรี่มีอยู่ สิบสองจุดแปด นะครับ มี สิบสองจุดแปด นะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทนะครับ ไฟก็มา อาจจะมิเตอร์อาจจะมั่วๆสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆไฟมาถึง สิบหก โวลต์เลย นะครับ อันนี้มิเตอร์ค่อนข้างมั่วนะครับเพื่อนๆจริงๆไฟชาร์จมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกรอบนึงผมไปหามิเตอร์เข็มมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จจะต้องมาเยอะกว่าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่มี สิบสาม ไฟชาร์จจะต้องมา สิบสี่ นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา มิเตอร์แบบเข็มมาวัดดีกว่านะครับ ผมว่ามันจะชัวร์กว่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองเอามิเตอร์แบบเข็มที่เขาใช้ในการวัดแบตเตอรี่แล้วก็วัดไฟชาร์จรถยนต์มาทำการ test แล้วกันนะครับ เพราะว่ามิเตอร์พวกนี้เข็มจะแข็งนะครับเพื่อนๆดูซิว่าจะขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ วัดที่ขั้วแบตนะครับ ไฟชาร์จแบบ แผ่นชาร์จโอเวอร์ชาร์จนะครับเพื่อนๆโน่นมาสิบหกเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็แสดงว่าแผ่นชาร์จเสียจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีแผ่นชาร์จเสียลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไฟชาร์จแรงแต่ว่าไฟหน้าจะไม่ค่อยสว่างนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะมีอยู่สองกรณีนั่นแหละนะครับถ้าไฟหน้าสว่างจนหลอดขาดนะครับไฟก็จะไม่ชาร์จเข้าแบตนะครับมันจะสลับสวนทางกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกันนะครับแบบ อถอดแผ่นชาร์จนะครับ ไฟจะสว่างขึ้นจริงไหม
ครับเพื่อนๆนะครับจากการที่เราใช้มิเตอร์เข็มวัดแล้วก็มิเตอร์ดิจิตอลวัดไฟชาร์จไปที่สิบหกโวลต์ใช่ไหม นะครับ ผลสรุปได้ว่านะครับไอตัวแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับโอเวอร์ชาร์จนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ขันเข้า ขันเข้าเพื่อให้ตัวแผ่นชาร์จลงกาวแล้วก็ยังโอเวอร์ชาร์จอยู่อยู่ที่สิบหกโวลต์นะครับเพื่อนๆ กรณีนะครับกรณีที่ แผ่นชาร์จโอเวอร์ชาร์จลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าแผ่นชาร์จโอเวอร์ชาร์จแบบนี้ไฟหน้าจะไม่สว่างนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไอตัวแผ่นชาร์จจะดึงจะดึงไฟจากสายสีเหลือง มารวมกันกับสีขาวแล้วก็ทำการแปลงชาร์จลงมาที่แบตเตอรี่ นะครับกรณีแบบนี้ไฟหน้าไม่สว่างแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับถ้าดึงแผ่นชาร์จออกปั๊บ ไฟหน้าสว่างทันทีครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับอ่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้า นะครับถ้าไฟชาร์จแรง ถ้าไฟชาร์จแรงไฟหน้าจะไม่สว่าง แต่ถ้า ไฟหน้าหลอดขาด นะครับถ้าไฟหน้าหลอดขาดไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบต นะครับมันจะไขว้กันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับที่เราเจอบ่อยๆก็คือจะไขว้กันลักษณะแบบนี้แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ อ่า วงจรชาร์จ นะครับลงวงจรชาร์จ อ่ากับวงจรชาร์จกับวงจรแสงมันอาจจะเสียอยู่ข้างในนะครับวงจรเขาเรียกอะไรอะ regulator กับ rectifier นะครับเพื่อนๆในแผ่นชาร์จมันอาจจะเสียเฉพาะวงจรนะครับแต่เท่าที่เจอบ่อยๆนะครับก็คือ ถ้าชาร์จแรงไฟหน้าจะไม่สว่าง ถ้าหลอดไฟหน้าขาด ไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบตนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับ การวัด แล้วก็การเช็ควงจรไฟชาร์จแล้วก็ไฟแสงสว่างนะครับเพื่อนๆนะครับแบบนะครับ แบบติดโหลดนะครับแบบติดโหลดนะครับนี่ นะครับแบบติดโหลดก็คือเนี่ยแผ่นชาร์จเป็นตัวโหลดไฟไว้นะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเราจะวัดไฟได้ ได้อ่าแค่เท่าที่เราเห็นตอนต้นคลิปก็คือ อ่า ไฟแสงสิบห้าโวลต์ไฟชาร์จยี่สิบห้าโวลต์ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆวัดวงจรไฟวัดกระแสไฟนะครับ อ่าวัดกระแสไฟแบบนะครับไม่ติดโหลดนะครับแบบไม่ติดโหลดนะครับก็คือแบบไม่ใส่แผ่นชาร์จนะครับจะมีวิธีการวัดอย่างไรนะครับ อ่าลืมผมเสริมให้นิดนึงนะครับ รถที่ เป็นสายขาวขึ้นมาจากมัดไฟจากฟิลคอยล์นะครับรถที่เป็นสายสีขาวขึ้นมาสองเส้นสามเส้น หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นโดยไม่มีสายสีเหลืองนะครับเขาจะมาแบ่งแยกอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงแผ่นชาร์จนะครับจะมีสีเหลืองอยู่ตรงแผ่นชาร์จนะครับสายสีเหลืองนี้จะยิงไปที่สวิตช์แฮนด์แล้วก็ไปออกไฟสูงไฟต่ำนะครับเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆที่ว่าไฟหน้าไม่ออกเพื่อนๆก็ต้องมาดูแผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จเสียไหมจากแผ่นชาร์จสายไฟไปยังสวิตช์แฮนด์ ขาดไหมเสียไหมนะครับเพื่อนๆสวิตช์แฮนด์เสียไหม นะครับถ้าไฟไปถึงขั้วหลอดแล้ว นะครับไฟไม่ติดก็หลอดขาดไหมไฟลงกาวไหมสายกาวขาดไหมนะครับเพื่อนๆนั่นก็เป็นแนวทางในการไล่เช็ควงจรไฟครับเอาพบกันคลิปหน้านะครับกับวัดกระแสไฟแบบไม่ติดโหลดนะครับเพื่อนๆ